และอนาคตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ได้มั่นใจในการใช้ชีวิต หากถ้ากฎหมายมีความยุติธรรมและเท่าเทียมต่อทุกคน รวมถึงการลดทอนเส้นสายการคอร์รัปชันและการกระทำผิดต่อจรรยาบรรณในกระบวนการยุติธรรมที่อาจจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ทางเรายังคงเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมผ่านกระทรวงยุติธรรม และกรมสอบสวนคดีพิเศษ สุดท้ายจะเป็นที่พึ่งที่มีมาตรฐานและให้ความยุติธรรมในทุกๆกรณี หากในกรณีหนึ่งกรณีใดมิชอบมาพากลผ่านกระบวนการทางอื่น ยังสามารถพึ่งพิงกรมสอบสวนพิเศษในครั้งนี้ได้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขออนุญาตในฐานะตัวแทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ผมสมบูรณ์ ม่วงก่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับคณะตั้งแต่ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่ทางอธิบดีเนี่ย สั่งให้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องราวของท่านนะครับ อยู่ในวันนี้นะฮะ เราจะตอบ ให้ในระดับหนึ่งเท่าที่กระบวนการ ดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ รับอยู่นะครับ วันนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมนะครับยินดีครับที่ท่านมากันนะฮะกระทรวงยุติธรรมทุกวันนี้นะครับรับทุกเรื่อง ที่ท่านคิดว่า กระทรวงยุติธรรมจะช่วยได้นะฮะในเรื่อง ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับวันๆจะมีเรื่องร้องเรียนเนี่ยจำนวนเยอะ ของท่านก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะแล้วก็ยินดีที่จะดำเนินการตามกระบวนการ ผมเรียนอย่างนี้คร่าวๆก่อนที่จะลงลึกไปถึงแม้กระทั่งท่านอธิบดีรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ก็คือณัฐพลซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทางท่านอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยมอบหมายให้ ดูแลแล้วก็รับผิดชอบในเรื่องนี้ กระบวนการของคดีเรื่องนี้นะครับเราก็รู้ว่าเกิดขึ้นตั้ง หลายสองสามปีมาสองปีมาแล้วนะครับมีการดำเนินการไปตามขั้นตอน ของกฎหมายระดับหนึ่งมีการฟ้องคดีที่ศาลจนแม้กระทั่ง มีจำเลยสองคนที่ได้รับสารภาพตามฟ้องไปแล้วอีกสี่คนก็สืบพยานจะสืบพยานนัดสุดท้ายวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมแล้วก็ศาลจะนัดฟังคำพิพากษานะครับแต่อย่างไรก็ตามกระบวนการที่ท่านร้องก็ยังท่านก็ยังมีสิทธิ์เพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดินที่ใครก็ได้ที่สามารถจะร้องได้ ผมเรียนสั้นๆตรงนี้ว่า กระบวนการของกรมสอบสวนคดีพิเศษใช่ครับเป็น คดีพิเศษ ที่ เป็นคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจถ้าหากเข้าลักษณะคดีพิเศษจะมีคณะกรรมการคดีพิเศษที่ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงแม้กระทั่งท่านรองนายกที่ได้รับมอบหมายนายกเนี่ยเป็นประธานซึ่งเราก็จะมีการประชุมกันตลอดเวลาในเรื่องการพิจารณาว่าเรื่องไหนเนี่ย ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนพิเศษควรจะรับเป็นคดีพิเศษ สำหรับเรื่องนี้นะครับมีขั้นตอนในการที่ท่านมาร้องอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของคดีที่พนักงานอัยการได้ฟ้องที่ศาลนนทบุรีนะฮะหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็ต่อมาก็ยังมีอีกใกล้เคียงกันอีกสองเรื่องที่อยู่ในสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็รวมทั้งท่านที่ไปร้องที่ท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีก็ส่งเรื่องมาให้นะฮะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษในเรื่องการ ในเรื่องที่พนักงานอัยการฟ้องในข้อหาประมาททำให้คนตายซึ่งท่านเห็นว่าควรจะเป็นข้อหาอื่นที่หนักกว่านี้นะครับผมเรียนว่ากระบวนการดำเนินการของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็เราก็ทำทำอยู่นะฮะแต่ว่าบางครั้งการดำเนินการในคดีอาญาเนี่ย มันไม่สามารถที่ทำไปแล้วก็แถลงไปนะฮะเป็นเรื่องที่เราทำแล้วก็ถึงจุดหนึ่งวันนี้ท่านมาก็จะชี้แจงว่า ในขั้นตอนการรับคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษมีอยู่สามขั้นตอน หนึ่งก็คือเป็นการรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ รวบรวมข้อเท็จจริงแล้วเมื่อเห็นประการหนึ่งประการใดในทางที่ไปได้หรือไปไม่ได้ก็จะมีการสรุปเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือการสืบสวน นะครับการสืบสวนคดีนะฮะ เมื่อสืบสวนคดี พนักงานเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็จะมีอำนาจเพิ่มขึ้นในการที่จะ สอบสวนพยานอะไรเป็นเรื่องสืบสวน เมื่อสืบสวนถึงขั้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็มี หลักฐานที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นไปตามที่ผู้ร้องต้องการหรือไม่ตามเนี่ยก็จะเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการที่สามกระบวนการที่สามก็คือการรับเลขคดีเป็นคดีพิเศษซึ่งตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของทางกรมสอบสวนจนกระทั่งถึงท่านอธิบดีที่จะต้องพิจารณาว่าคดีลักษณะนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่นะฮะเมื่อคดีพิเศษถ้าเข้าลักษณะที่กำหนดไว้ในกฎหมายก็สามารถรับได้เลยหรืออำนาจของท่านอธิบดีถ้าหากเห็นว่าเป็นคดีที่ประชาชนสนใจก่อให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมก่อให้เกิดมากแต่ไม่เข้าลักษณะ อธิบดีก็สามารถจะนำเรื่องเสนอต่อคณะกรรมการคดีพิเศษอย่างที่ผมเรียนนี้แต่ผมก็เรียนว่าคดีนี้นะครับยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงคือขั้นตอนขั้นต้นเท่านั้นซึ่ง เดี๋ยวทางคุณณัฐพลหรือทางท่านที่ดีคดีพิเศษก็จะชี้แจงในลักษณะเท่าที่ทำได้ว่าทำอะไรไปบ้างเพราะว่าในเรื่องของคดีอาญาบางทีเนี่ยมันพูดอย่างที่พูดฮะพูดแล้วมันจะไปกระทบคนนู้นคนนี้เนี่ยมันก็จะเกิดในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์กันขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเอาสั้นๆตรงนี้ในฐานะของตัวแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อไปผมก็ขออนุญาตทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ ที่จะคุณยุทธนาแพรดำที่จะชี้แจงต่อไปนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ครับในวันนี้เราเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ จุดประสงค์หรือความประสงค์ที่ อยากจะให้เราดำเนินการเมื่อมีเหตุ ที่เคลือบแคลงสงสัย ก็อยากต้องการที่จะให้ ทำความจริงให้ปรากฏว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง คือเรื่องราวเป็นยังไงเราไม่รู้มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน อย่างที่ท่านสมบูรณ์ได้เรียนไปแล้วนะครับว่า เราจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยมัน มันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่เราจะทำอะไรได้บ้าง ขั้นตอนของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีอยู่สามขั้นตอน ที่ท่านสมบูรณ์ได้เรียนก็คือ ในชั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมข้อมูล อันที่สองคือสืบสวนแสวงหาพยานหลักฐานว่ามันจะเข้าลักษณะเป็นคดีพิเศษหรือไม่ และสามคือสอบสวนเป็นคดีพิเศษ ตอนนี้อยู่ในชั้นแรกคือการรวบรวม ว่า เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนของกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีอยู่สองเรื่อง คือเรื่องแรกคือการ รื้อฟื้นนะซึ่งจะทำได้หรือไม่เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องมานำมาพิจารณาก่อน ว่ากฎหมายเปิดช่องให้เฉพาะจำเลย หรือแพะ ที่จะเป็นผู้ร้องขอ นะครับว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งจะต้องมีกระบวนการที่เห็นว่ามีพยานหลักฐานเท็จ มีการเบิกความเท็จ มีการนำพยานหลักฐานเท็จเข้ามานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญ หรือกรณีที่สอง อาจจะเป็นเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมฟ้อง ซึ่งสามารถทำได้ก่อนที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา แต่ตรงนี้ก็ต้องมี ขั้นตอนว่า จำเลยจะหลงข้อต่อสู้หรือไม่จะเสียเปรียบหรือไม่ตรงนี้เป็นขั้นตอนในสเต็ปต่อไป ชั้นนี้เราดูก่อนครับว่าเราทำอะไรได้บ้างเมื่อรวบรวมมาแล้วเนี่ย นะครับกฎหมายเปิดช่องอะไรได้บ้างเราเราพร้อมที่ให้ความเป็นธรรมแต่ว่าท่านต้องเข้าใจว่า เจ้าพนักงานเนี่ยจะทำการอะไรเนี่ยต้องมีกฎหมายให้อำนาจไว้ ถ้าให้อำนาจไว้แล้วมีช่องที่เราทำเราทำให้ ทุกประการนะครับเท่าเท่าที่ที่เราจะสามารถจะทำได้ส่วนในรายละเอียดของการ รวบรวมข้อมูลเนี่ยจะให้ท่านสสณัฐพลช่วยช่วยเรียนนะครับ
ครับผมพันตำรวจตรีณัฐพลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านคดีก็ มารับผิดชอบเรื่องนี้นะครับพร้อมคณะเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ที่เราจะทำนะจากการที่ที่เราทำเบื้องต้นเนี่ยเราจะเน้นไปที่เรื่องของ นิติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับโดยที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีมาตรการพิเศษจำนวนหลายอย่างเนี่ยที่ที่เราจะสามารถรวบรวมก็จะพิสูจน์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ที่เราทำมาเราได้ไปสังเกตการณ์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ เราจะรวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับโดยเน้นที่นิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับในการที่จะพิสูจน์ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับก็จะรวบรวมทั้งหมดโดยการที่ใช้ อยู่ในกรอบอำนาจที่เราสามารถทำได้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตสอบถามนะครับ ผมอาจารย์ปานเทพ วงศ์พันธ์นะครับ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้ว่า การที่ มีมิสแกรนด์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาทั้งประเทศ ทุกจังหวัดนะครับ มันคือสัญลักษณ์ ตัวแทนของผู้หญิงทุกจังหวัดทั้งประเทศ และถ้าเขารู้สึกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้วได้รับความอยุติธรรม คนเหล่านี้แหละครับ เขามาทวง ศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิง ที่ควรจะได้รับความยุติธรรม แต่ทีนี้สิ่งที่เราเป็นห่วง คือหนึ่งเรื่องเวลา ใช่ครับ พวกเรามาเสนอข้อเท็จจริงบางประการ พวกท่านมีอำนาจมากกว่าเรา แต่เราเสนอแล้วเนี่ย หลายพยานหลักฐานจะถูกทำลาย เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือ การยืดเยื้อของคดีความและไม่มีกำหนดระยะเวลาว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จ เมื่อไหร่จะรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จ เมื่อไหร่ จะสืบสวนสอบสวนเสร็จ และเมื่อไหร่จะนำไปสู่การ มีเลขรับคดี นี่ยังไม่นับว่าจะชี้มูลว่าผิดหรือไม่ผิดต่อไปนะครับ แต่ทั้งสามประการที่เราเป็นห่วงกว่าก็คือ หลายท่านที่อยู่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษในขณะนี้นะครับ ท่านก็เป็นตำรวจเก่ามาก่อน สิ่งที่เรากังวลขณะนี้ก็คือกระบวนการที่เหลือทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ ตำรวจ นิติเวช นิติวิทยาศาสตร์ ถ้าท่านคิดว่ารับเฉยๆ และไม่มีกำหนดระยะเวลา และไม่สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ พลังของผู้หญิงพวกนี้ ที่เขามาวันนี้ครับ เขาก็คงจะผิดหวัง แล้วก็ไม่รู้ว่า วันหนึ่งจะเกิดขึ้นอย่างนี้อีกกี่ครั้ง แล้วใครจะให้ความเป็นธรรมได้ ผมขอเพียงประการเดียวครับ ให้ท่านรับปากว่า ท่านจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาและในเวลารวดเร็วครับ แค่นี้แหละครับ
เอ่อขออนุญาตนะฮะในฐานะตัวแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทางท่านอธิบดีท่านอธิบดีก็คงฟังแล้วก็พิยักษ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนี่ย ทุกคำพูดของอาจารย์ปานเทพ จะถึงท่านรัฐมนตรีโดยไม่ตกแม้แต่ประโยคเดียวครับขอบพระคุณครับ
ครับ เอ่ออดีตท่านอธิบดีจะพูดอะไรเชิญครับ
อธิบดีครับรับปากว่าจะ ให้ความเป็นธรรม เท่าที่สามารถจะทำได้แล้วก็ในระยะเวลารวดเร็วนะครับ
เร็วนี่คือเร็วแค่ไหน
คือ
ปีหนึ่ง หกเดือน สามเดือน หรือว่าห้าปี
คง คง คงไม่ถึงเป็นปีคงน่าจะ สามถึงหกเดือน
ผมจะมา
ครับ
ต้องขอเวลาท่านอธิบดีกับ
ผมอัจฉริยะนะ
ผู้แทนรัฐมนตรีสักครู่นะฮะเชิญครับ
ผมอัจฉริยะนะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็กราบเรียนท่านอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็ท่านสมบูรณ์ นะครับที่เป็น ตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และพี่ยักษ์นะครับ คดีนี้นะครับผมร้องทั้งหมดเนี่ย เป็นสองส่วน ส่วนแรกคือท่านร้องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรื่องขอให้มีการแก้ไขคำฟ้อง ซึ่งตามกฎหมายสามารถทำได้ หากที่ศาล นะครับยังไม่มีคำพิพากษาชั้นต้นนะครับออกมา ในคดีในคดีหลักที่ศาลจังหวัดนนทบุรี โดยอำนาจของอัยการสูงสุดอันนี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับซึ่งอันนี้ท่านรัฐมนตรีได้มีคำสั่งให้วิยักษ์ทำแล้วคือการตรวจตรวจสอบนะครับประเด็นต่อมาผมได้มีการร้องเป็นคดีเลยนะครับแต่ว่าเป็นคดีสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีที่มีการเชื่อว่าสอบในทางไม่สุจริตนะครับก็คือกล่าวหาเจ้าหน้าที่นั่นแหละนะครับ ในคดีนี้ทั้งหมดนะครับรวมทั้งคนบนเรือทั้งพยานบุคคลต่างๆโดยขอให้สืบสวนสอบสวนประเด็นของผมคือ ในขณะนี้ นะครับถ้าตราบใดก็ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ยังไม่ให้อำนาจพิยักษ์ในการ รับเลขสืบสวนนะครับ เราก็ บอกได้เลยว่าก็เหมือนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษยังไม่มีอำนาจ จะไปเรียกนายก๊อฟลูกของตำรวจนะครับหรือที่เป็นตำรวจเนี่ย นะครับไปยืมเรือของอู่เก็บเรือเนี่ยแห่งหนึ่งในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ดี เอส ไอ ก็ไม่สามารถเรียกมาสอบได้นะครับหรือเราจะให้ไปสอบนะครับเกี่ยวกับข้อมูลโทรศัพท์ซึ่งตำรวจเนี่ยไม่เอาเข้าสำนวนเนี่ยนะครับ ดี เอส ไอ ก็ทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นมาตลอดว่า ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ผมหวังที่สุดนะครับว่าก่อนที่ผมจะวางมืออำลาจากการเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับและจะทำคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายในชีวิตผมเนี่ยที่ทำมามากกว่าสิบห้าปีเนี่ย ก็จะเลิกละไม่อยากทำแล้วนะเพราะว่าเราเบื่อความไม่ยุติธรรมของประเทศไทยที่ตำรวจเนี่ยนะครับนะครับไม่ได้เป็นตำรวจที่รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับคดีแตงโมเนี่ยเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงทุกวันนี้ห้าสิบเจ็ดปีนะครับมีคดีที่มีธงตั้งไว้ตั้งแต่เป็นคดีประมาท เรามีหลักฐานสำคัญที่เราสามารถชี้ชัดได้เลยว่าน้องแตงโมเนี่ย ถูกหายไปตั้งแต่เวลาสองทุ่มกว่า แล้วก็ไม่ได้อยู่บนเรือเนี่ยนะครับในเวลาที่ตำรวจกล่าวอ้างนะครับว่าน้องแตงโมเนี่ยมีนายแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง เนี่ยกล้องวงจรปิดก็สามารถชี้ชัดได้ว่าไม่มีนายแซนกับน้องแตงโมเนี่ยนะครับอยู่ตรงท้ายเรือแล้วก็ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าน้องแตงโมพลัดตกเรือเนี่ยตำรวจที่ทำกล้องวงจรปิดไปเบิกความที่ศาลอาญานะครับว่า ไม่เห็น น้องแตงโมตกเรือ เมื่อไหร่นะครับ นะนี่ขนาดตำรวจทำคดีนะครับเขายังไปเบิกความต่อศาลเลยว่าไม่เห็นน้องแตงโมตกเรือเมื่อไหร่ แล้วผมถามว่าวันนี้นี่ไม่ใช่หลักฐานใหม่นะครับไม่ใช่หลักฐานสำคัญนะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นนะตำรวจทำคดีอ่ะ และทำไมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าน้องแตงโมตกเรือเอาขาไปเสียบใบพัดเรือสองขา บาดแผลเนี่ยศาลอาญาก็มีคำพิพากษามาแล้วว่าไม่ไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือ นะครับแล้วก็ไม่เชื่อได้ว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือนะ อันเนี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช้เวลานานเพียงแต่ผมอยากให้มีอำนาจในการสืบสวนก่อนเพราะไม่ฉะนั้นพวกผมจะไปชี้เป้าว่าเจ้าของเจ็ตสกีสี่ลำใครเป็นเจ้าของเจ้าของบาร์ตรงเนี้ยตรง จี พี เอส เนี่ยใครเป็นเจ้าของ เราบอกไปมันก็เหมือนกับทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีอำนาจนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเรียนว่าถ้าท่านอธิบดีบอกว่าหกเดือน ปีหนึ่ง ผมผมเรียนแล้วครับว่า มันหมดความหวังเพราะเมื่อ ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจนะไม่ให้อำนาจกับคนทำงานเนี่ย แล้วเราจะไปทำได้อย่างไรนะครับสิ่งที่ว่าเราสู้มาสามปีกว่าหมดเงินเฉพาะของผมส่วนตัวนะล้านสี่แสนหมื่นบาทโดยเงินส่วนตัวผมเองนะครับในการสู้ให้น้องแตงโมเพื่อผู้หญิงไทยทั้งประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะน้องแตงโมเพื่ออนาคตของลูกหลานเราว่าจะต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของตำรวจที่มีธงในการทำคดีซึ่งเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่มโนทั้งนั้นไม่ใช่ว่ามีหลักฐานอะไรเลยที่สามารถชี้ชัดว่า คนพวกเนี้ยนะครับประมาทนะ ผมกราบเรียนตรงนี้ครับท่านครับ
นะครับขออนุญาตนะครับ
ขอขออนุญาตนิดนะฮะก็ อย่างที่เรียนนะครับว่า ระยะเวลาที่ท่านอธิบดีพูดเมื่อกี้ว่าหรือพี่ยักษ์พูดเรื่องหกเดือนผมเริ่มเป็นการคาดคะเนว่าเรื่องมันแต่ว่าผมในฐานะตัวแทนรัฐมนตรีเนี่ยครับคำพูดของคุณอัจฉริยะก็จะเหมือนเดิมเหมือนที่คุณณวัฒน์พูด ทุกคำพูดจะถึงท่านรัฐมนตรีทั้งหมดว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรและตัวผมเองในฐานะที่ อยู่ที่กับท่านรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยก็จะมีส่วนเร่งรัดนะฮะที่ที่จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับอันนี้รับปากได้เลยครับว่าเราจะไม่ล่าช้าแล้วเราจะไปตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับเรื่องระยะเวลาแล้วก็ ท่านติดขัดเมื่อไหร่มาถามว่าเมื่อไหร่นี่นะครับไม่ต้องยกกันมาทั้งหมดก็ได้เสียเวลาแล้วก็เห็นใจพวกท่านท่านเวลา
เดี๋ยวฮะเรามาด้วยความเต็มใจ
เต็มใจผมรู้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออธิบายนิดนึงนะท่านที่ปรึกษาครับ อย่างที่ทุกท่านพูดไปเนี่ย แล้วท่านอธิบดีผมว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก่อน ที่จะมานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ ท่านต้องรู้ ถ้าถอดจิตวิญญาณเป็นเหมือนชาวบ้านปกติอย่างเช่นล่าสุดบอกว่าแตงโมก่อนก่อนตกน้ำได้แตะเรืออยู่อีกประมาณสิบวิ ถ้าเราดูกันเผินๆข้อมูล ไม่เหมือนเดิมตลอดเวลา นั่นเท่ากับมันจะต้องมีข้อมูลเท็จเอาเข้าไปในสำนวนเราก็เห็นชัดเจนแล้วสมมุติเอาเรื่องง่ายๆแค่นี้ แล้วถ้าสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสิบวินาทีความเร็วทั้งหมดแปดน็อตตามที่แจ้ง ท่านทราบไหมครับว่าแปดน็อตได้เท่ากับความเร็วกี่กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งจุดแปดสี่ ประมาณ แปดห้า นะครับ คูณ แปด นะครับ หาร สามร้อยหกสิบ ก็คือ หกสิบ นาที หกสิบ วินาที เป็น